ข่าวดีอนุมัติแล้ว ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันทั่วประเทศ เริ่ม 1 กรกฎาคม 68 เป็นต้นไป ได้ทุกคนหรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข่าวดีการอนุมัติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาแจ้งพี่ป้าน้าอาทั่วประเทศนะคะ ซึ่งข้อมูลข่าวสารในวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกจ้างทั่วประเทศนะคะ แต่การอนุมัติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศในครั้งนี้ ไม่ได้ขึ้นให้ทุกกลุ่มทุกคนนะคะ ขึ้นให้แค่บางกลุ่มกิจการเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะทราบแล้วนะคะ ว่ากลุ่มไหนบ้างที่จะได้ปรับขึ้นเป็น 400 บาทต่อวันค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะ ทางครม.เขาได้มีการเห็นชอบปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปี 2568 เป็น 400 บาทต่อวันใน 3 กลุ่มทั่วประเทศนะคะ ซึ่งได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยให้มีผลบังคับใช้เริ่ม 1 กรกฎาคม 68 เป็นต้นไปค่ะสำหรับกลุ่มที่จะได้รับปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวัน แบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันทุกกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มธุรกิจค่ะ 2 จะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศนะคะ ปรับขึ้น 400 บาทต่อวัน เฉพาะกิจการโรงแรมประเภท 2 ดาวขึ้นไป หรือโรงแรมที่มี 50 ห้องขึ้นไปค่ะ และ 3 จะเป็นประเภทกิจการสถานบริการทั่วประเทศนะคะ กลุ่มนี้ก็ได้ปรับขึ้นเป็น 400 บาทต่อวันเช่นกันค่ะ โดยให้มีผลบังคับใช้ เริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 68 เป็นต้นไปค่ะ สรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือการอนุมัติปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันในครั้งนี้ จะมีแค่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ ที่ได้ 400 บาททุกกลุ่มอาชีพ ทุกกลุ่มธุรกิจ ทุกกลุ่มกิจการ ก็คือใครอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 400 บาทต่อวันทุกคนค่ะ ส่วนต่างจังหวัดจะปรับขึ้นให้เป็น 400 บาทต่อวัน เฉพาะกลุ่มกิจการโรงแรม 2 ดาวขึ้นไป โรงแรมที่มี 50 ห้องขึ้นไป รวมถึงสถานบริการทั่วประเทศค่ะ เคลียร์แล้วนะคะ เข้าใจตรงกันแล้วนะคะสำหรับการอนุมัติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันในครั้งนี้ค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆสำหรับกลุ่มที่ได้รับอนุมัติปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มไหนที่ยังไม่ได้รับอนุมัติปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ และขอให้อดทนรอไปก่อนนะคะ เชื่อว่าตอนนี้รัฐบาลก็กำลังพยายามจะช่วยผลักดัน ให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันทุกกลุ่มอาชีพทั่วประเทศนะคะ แต่ก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสม และตามสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยค่ะ ยังไงแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องกลุ่มผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยขอให้ทุกๆ ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หากในอนาคต รัฐบาลมีการประกาศปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำกลุ่มไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับทราบทันทีเลยค่ะ เอาละค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง หรือใครอยากจะฝากอะไรไปถึงทางรัฐบาลนะคะ แอดมินขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อกลาง คอมเมนต์แจ้งเข้ามาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ